ไม่รู้แม่ตรงไหนมาให้เรานี่เออนักกันนะเอ้ยอืมมาจากกับเขาเอ้ยไปเปิดที่ห้องว่าไปกับจิ๊กว่าไปหาจิ๊กเปิดว่าไปจิจิเลตานี่แม่จิร้องอะไรมานี่เปิดเลตา
โอ้ ไอ้ไรลาวกองตาตั้มเลยไม่เปิดเลยดิ
โอ้
โอ้
ปลาย่างโอ
ปลา เนี่ย
้
ปักโอ้
ปักนออู้
โอ้
โอ้ต้นไม้
นี่
อ่าโอ้น้ำเต้าอืม
น้ำเต้า โอ้น้ำจู
จู
โอ
โอ้เก้า
้ เนี่ยแหละนี่ในตรงนี้โอ้เนี่ย
โอ้ โอ้ด้วยอู้อ่านี่เล่นกงด้วยนี่
เนี่ยเพิ่งจบนะ
อ่า
เก่งเนาะ
แกงหัวตื้อ
ไปอันนั้นเก็บข้อกินข้าวไป
ไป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 
อุ๊ยทำอะไรกันอ่ะ
กำลังจะกินข้าวกินด้วยกันไหมอ่ะ
กลิ่นอะไรที่มันหอมหอมอ่ะ
อ๋อนี่ไงแกงหน่อ
อะไรคือหนอทือหรอ
งั้นเอาวันนี้จ้ะเดี๋ยวพรุ่งนี้วันหยุดเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวบ้านเราเดี๋ยวเราให้แม่เราทำแกงหน่อให้ดู
โอเค
ไว้เจอกัน
ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ
โอเคบาย
บ้านอาชีอยู่หลังไหนนะมีตั้งหลายหลังแน่
เอ้ามาแล้วเออมานั่งก่อนตา
เอาวันปืนมั่งอ่ะนุ้ยมาตึงนี่เออ
อ๋อแต่แม่ต้องแกงแม่วันนั้นนั่นแหละเพื่อนมันอยากกิน
อ๋อปวดดีเลยอย่าอยู่ไอ้ครัวนั้นป่าเปือนไปคุดนอนตื่นนะ
ไปคุณว่าตื้อไปไปไปอ่ะนอตื้อกัน
นี่หรอหัวทือ
ใจใจเดี๋ยวคุดไอเล่นี่แหละหัวตื้อ
แล้วเราจะแกงยังไงเนี่ย
เดี๋ยวปาไปให้ยายแกให้ดู
ต้นข้าวมาเป็นคนดู มีปูมาสังเกตการณ์ลำโพงก็คือต้น
นี่แกงสุกแล้วเอาไปทำให้เพื่อนกิน
เนี่ยกับข้าวบ้านจ้านเอาไปใส่จานบ้านเตอดู
ขอบคุณมากนะชิ งั้นเรากลับก่อนนะ
เดินทางปลอดภัยนะ ว่างๆไว้มาเที่ยวบ้านเรามั่งตา เดี๋ยวเราพาไปเที่ยววัด
เอาแกงนี้ไปฝากแม่ดีกว่า
แม่ พวกหนูกลับมาแล้วค่ะ
แม่ขา เพื่อนฝากแกงมาให้ด้วยค่ะ
มาพอดีเลย แม่เตรียมข้าวไว้แล้ว อืม อร่อยจังเลย หอมด้วย มีกลิ่นเหมือนข่าอ่อนเลย
แม่คะ พรุ่งนี้วันหยุด หนูขอไปเที่ยววัดกับเพื่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ แต่อย่าลืมไปทำบุญกันด้วยนะ
มันมากันแล้วไม่ไว้ไม่เลยอยู่ไหนกันวะ เออ มันมาตู้ไม่วะ ไหนวะ
นั่นไงอาชิ
โอ้นั่นนะมาแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
มาเร็วขึ้นมานั่งก่อนนะ เดี๋ยวให้ลุงป้าไปเที่ยววัด พร้อมแล้วไปกันเลย มันปือมั่งกับข้าวบ้านจานจะอยู่ในจานบ้านเตอแล้วร้อยเหมือนกันไหม
อร่อยมากๆเลย ไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนเลย ขอบคุณมากๆนะ